น่ากินไหมล่ะ น่ากินมากแม่ เย็นตาโฟร้านพี่สัน
นี่นะคะน่ากิน
ขอรูปด้วยขอรูปด้วยนะพี่ตาสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านไทยนะคะ ตอกเล็กๆนะคะ The Great Thai นี่เป็นร้านของพี่สันนะคะ ดูซิดูซิแม่มาดูนี่มีส้มตรงส้มตำด้วยปลาดงปลาแดก
ถ้างั้นกินที่นี่เลย
กินที่นี่แหละ น่ากินไหมหอมมากแม่ The Great Thai
แชมป์ทำไมร้านน่ารัก
หนุ่มตอนร้านน่ารักมียงมียันด้วย ดูดูดูยันอาจารย์ไพโรจน์จ้า
เดี๋ยวแนะนำมาเมื่อกี้พี่เห็นคนนั้นกินผัดไทยก็น่ากิน
เย็นตาโฟจ้า เออผัดไทยก็น่ากิน
ใจจริงเราเธออยากนั่งริมหน้าต่างได้ดูคลื่น
นะ เราจะไปนั่งริมหน้าต่างไหมแต่ว่าผู้เขานั่งอยู่
ผู้นั่งอยู่ยาว แชมป์จะกินอะไร
หนู
กรีนเคอรี่ป่ะ
ผัดกรีนเคอรี่แต่มันมีเย็นตาโฟด้วยนะ เห็นเห็นวันนั้นพี่เขาบอกอ่ะ
เย็นตาโฟก็ได้
หรือว่าแม่อยากกินเผ็ดแม่อยากกินเผ็ดแม่เอาส้มตำไหมล่ะ
noodle เอาเอาเอาตำไทยไหม
เออเราเอาเรา
เอาก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำไหม
เนาะเออนี่ไงพี่ตาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแม่
ไหน
ต้มยำน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี
หาไม่เจออ๋อ noodle
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยโอ้ยอยากกินเย็นตาโฟอ่ะ
สุกี้ยากิน้ำแห้งบะหมี่เกี๊ยวน้ำหมูแดง
ที่นี่มีเย็นตาโฟด้วยจ้าแม่โอ้เอาเย็นเอาเย็นตาโฟไม่ได้กินนานแล้ว
อ๋อมีเย็นตาโฟเอาเย็นตาโฟ
แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาอาหารอีสานไหมแม่
เย็นตาโฟกับ พี่อยากกินตำไทยอ่ะไม่อยากตำปลาร้าเพราะเกิดถ้ามีงานไฟไหม้หรือผู้ชายมาเดินมาจิกเงี้ย
แม่ไว้ทางงานไปนุกกี้ถ้างั้นเราเอาเย็นตาโฟเบาๆแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกินกันอีกนุกกี้
เออเออเนาะกินแต่เย็นตาโฟดีกว่า
เอาไหมเอานะเอาเย็นตาโฟเนาะแล้วก็
ได้น้ำสองแล้วก็อะไร
แล้วก็เอาน้ำแบบน้ำไทยๆไหมแม่เขาก็มีนี่นะ
ได้จะได้ถ่ายรูปเป็นคลิป
นี่มีนมยงนมเย็นเออ
อืมทำไมเขาหาเครื่องดื่มไม่เจออ๋อเมนูเครื่องดื่มต่างหาก
นี่ไงนี่ไง เออเอาเย็นๆไหมพี่ตั๊กหรือเอาเย็นๆไหม
เย็นตาโฟสอง เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ
ร้านนี้นะคะท่านผู้ชมขานี่ The Great Thai
ใช่
เมนูเขาก็ทำสวยเนาะมียงมียันดูร้านสิ ร้านน่ารักมาก
อ๋อเธอมีน้ำเก๊กฮวยด้วย
เอาไหมแม่
คริสแอนติมัมเอาน้ำเก๊กฮวยสองเนาะ
ตรงไหนอะหนูมองไม่เห็น
นะคริสคริสแอนติมัม
โอ้ก็ได้มันเย็นไหม
น่าจะเย็นนะเพราะมันอยู่ในหมวดโคลดริง
เออเอา เอาเอาเอาชาดำเย็นก็มีพี่ตากรสบ้าง
เธอจะเอาชาดำเย็นเหรอแต่พี่เอาน้ำชา พี่เอาน้ำเก๊กฮวย
เออ หรอนั่นหนูเอาชาดำเย็นไม่ได้กินชาดำเย็นนานแล้ว
ไม่ได้
โอเลี้ยงดีกว่าโอเลี้ยง
เธอโอเลี้ยงเหรอ
โอเลี้ยงมาแล้วเตรียมตัวตายได้ เรียบร้อยค่ะ หนูชอบร้านแกอะ
อืมน่ารักดีไม่เปิด
ร้านน่ารัก ดูเมนู The Great Thai
นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะ
เรา หิวมากค่ะ พอดีมาที่นี่อยากกินเย็นตาโฟจ้ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้อ่านเมนูผิดพลาดไป เย็นตาโฟที่ร้านพี่สันนะคะ อยู่ตรงหัวมุมของ
อ่า
Oxford Street นะคะเอาเย็นตาโฟสองอะค่ะ
สั่ง
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำเก๊กฮวยอะค่ะ
เก๊กฮวยค่ะ
กับเอ่อชาดำเย็นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอเลี้ยงโอเลี้ยงค่ะ
หนึ่ง โอเลี้ยงใช่ โอเลี้ยง
ไม่มีโอเลี้ยงหรอคะไม่มีโอเลี้ยง
ไม่มีค่ะ
ชาดำเย็นก็ได้
<laughs> มีชามะนาวมีชาดำ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะนั้นหนูเอาเก๊กฮวยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเป็นสองเก๊กฮวยแล้วก็เย็นตาโฟนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
วันนี้พี่สันไม่อยู่เหรอคะ
พี่ซันไปเมืองไทยค่ะ
อ๋อพี่สันกลับไทยแล้วเหรอคะ
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกบินวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
อ๋อค่ะ ไปกับภรรยาใช่ไหมคะ
เอ่อรู้สึกว่า
ครอบครัว
ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะหมายถึงว่าเหมือนพี่เขาอยู่
อ๋อ อ๋อค่ะ
น่าจะ
ครั้งที่แล้วหนูไปร้านนูน
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เขาเขาเขาไปเมืองไทย พี่สันไปเมืองไทยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
วันนี้ก็เลยไม่ได้เจอกันเพราะครั้งที่แล้วหนูไปร้านนู้นพี่สันบอกว่าให้ถ้ามาให้บอกก่อน
อ๋อ โอเคค่ะ
ขอโทษค่ะ อุ้ยน่ากินมาก หนูนั่งตรงนี้ก็ได้ขอบคุณค่ะ พี่ตักน่ากินมาก
จะนั่งมุมนั้นเหรอ
เรามานั่งด้วยกันสิ
ไม่ก็เธอนั่งตรงนี้จะได้มองหน้าไปด้วยกัน
โอ้จะได้มองผู้ชายเดี๋ยวหนูเหยียบเดี๋ยวหนูเหยียบ
ไง
พี่ตักถือให้หนูหน่อย เดี๋ยวหนูถ่ายนะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ชมค่ะ น่ากินไหมล่ะ น่ากินมากแม่ เย็นตาโฟร้านพี่สัน
นี่นะคะ น่ากิน
ขอรูปด้วยขอรูปด้วยนะพี่ตัก ที่หนูไปถ่ายร้านนั้นพี่แกก็ทำอร่อยร้านพี่แอนน่ะ
ไหนลองซดดูก่อน
ต้องชิมค่ะ จึ้งมากแม่
ถ้าอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกก็ได้พริกน้ำส้มนะ
โอ้ยอร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
เอาใส่พริกน้ำส้มนะ
ไม่ต้องปรุงเลยนะพี่ตัก อือหือ
นี่ ต้องกินพริกอย่างนี้นะ จะได้จวดจ้าดจวดจ้าด
โอ้ยแม่กิน ร้อนๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจะต้อง หนาวๆแบบนี้จะต้องกินแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมไม่ใครๆก็บอกว่าอยู่ลอนดอนนะเลิศ
ลอนดอนนะของกินเยอะพี่ตากเลิศกว่าฝรั่งเศสอีก เมื่อวานหนูไปต่างจังหวัดแล้วหนูตกกระจาย ส่งมาให้ด้วยนะหนูหนูจะได้ส่งไปให้เจ้าของร้าน
ได้
อือหือ เป็นไงบ้างพี่ตัด
อร่อยไม่ต้องปรุงเลย
อร่อยใช่ไหมอร่อยเนาะ คือไม่ต้องปรุงเลยเนาะ
ไม่ต้องเลยค่ะ
แล้วแล้วหนูชอบความที่มีตรงเนี้ย เห็นปะพริกเราจะใส่พริกลงไปก็ได้ถ้าใครจะกินเผ็ดนะคะ กินผงกินเผ็ด
รู้สึกว่าเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอ่อนๆมีครบหมดแล้ว
เออเขา ดูดิค่ะท่านผู้ชม เกี๊ยวเกิลก็มีให้ด้วยเนาะ
แชมป์พี่ยังงงอยู่ว่าค่าเช่าร้านแพงแต่ว่ารายรายรับก็พอๆกัน
อร่อยมากแม่ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ กินเย็นตาโฟ
แซ่บ
แซ่บมาก
แซ่บอีหลีด้วยนะ
ไม่ได้กลับเมืองไทยมากี่ปีแล้วหลายปีแล้วเนาะ
อือหือ
อือหือ
เหมือนกินอยู่ที่ไทยอ่ะ
อืม
แล้วบรรยากาศดีด้วยนะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อืม
ฟินมากแม่ ท่านผู้ชมค่ะฉันให้ดูอะไร เรานั่งกินร้านนี้นะ แล้วตรงข้ามอ่ะ มันจะมีร้านตัดผมผู้ชายหล่อๆ จะอยู่ฝั่งตรงข้าม
ดู
สองผู้ชายจ้า สองผู้ชายเห็นไหม สองผู้ชายนะแม่ สองผู้ชาย เรากินกันเถอะเราฟินมากเราจะได้ไปเดินกันต่อ
อืม
แล้วโทนี่ โทนี่มีนัดใช่ไหมชิลเลยใช่ไหมโทนี่บอก อืม ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาด้วยท่านผู้ชม
เจ็ดแปดหนึ่งสี่สี่สาม เจ็ดแปดหนึ่ง
<coughs> เรานั่งส่งรถรูปรถรูปรูปรถมายังพี่เต๋า ฟินมาก ฟินมากๆ
Choose your photo.
เราขอบแว่นออกก่อนไม่อยากเห็นแก
ให้โทนี่เหรอ
ใช่
อร่อยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะลูกชิ้นปลาแน่นๆเลย หาร้านกินยากนะที่มีเย็นตาโฟแบบเนี้ยพี่ตา
ใช่
ไม่ค่อยมีอะนะท่านผู้ชมร้านที่เขาขายเย็นตาโฟอะปกติ ก็จะเป็นพวกผัดไทยอะเนาะ
อืม จริงๆ พี่ไม่ถนัดตะเกียบพลาสติก
เหมาะกับช้อน
เหมาะกับตะเกียบไม้ มันมันจิกเส้นดีกว่าแต่ก็อย่างว่าเพราะว่ามันมันไม่ไฮจี
ไม่แต่ว่ามันสดน้ำได้ไงพี่ตาก
ใช่
ตะเกียบมันสดน้ำแล้วมันต้องสดน้ำกินเย็นตาโฟอะ
หืม
อืม
พริกเผ็ดอยู่นะ
อร่อยมาก คือน้ำซุปอะได้เลยอะอร่อยมากฟินมาก
โอ้ยอาจารย์ที่โรงเรียนวิดีโอคอลมา
โทรไปสิรับสายสิแม่
ไม่ไม่เอาไม่อยากคุยเวลาอยู่ในไลฟ์
อาจารย์นีเหรอ
อาจารย์ที่โรงเรียน คงอยากวิดีโออ่ะเขาปาร์ตี้กันนู่นนี่นั่น
อือ เขาคิดถึงครูตักอะ พี่ตักถ้าเรามีร้านนะไม่ต้องใหญ่มากแบบนี้แหละ
ใช่ในหลืบในซอยยิ่งในหลืบในซอยยิ่งดี
แล้วก็เน้น แล้ว take away แล้วก็เน้นโปรโมทโซเชียลเยอะๆแม่
ถูก
เน้นโซเชียลโปรโมทเยอะ
น้องฉันถ้าสมมติว่าค่าเช่าร้านอะ สองพันนี่ก็สู้ตายนะ
ๆไม่สนใดๆยังไงสนแต่ว่าของกินอร่อยตอนนี้
อืม
อะไรนะ <laughs> อะไรนะพี่ตัก
ภาพที่วิ่งในหัวสมองคืออะไรยังตีลังกา
<laughs> หนูว่าพี่ตักทำไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ค่ะพี่ไม่ดีค่ะพี่ไม่ดีค่ะ
อืม
เอาข้างหลังเอาข้างหน้า โอ้ยเผ็ดจังเลยอ่ะแต่มันก็ฟิน
มันฟินนะพี่ตั๊ก
อืม
กับน้ำเก๊กฮวยค่ะเผ็ดได้ใจ เก๊กฮวยก็อร่อยเนาะเขาทำอ่อนๆ เขาไม่ได้ทำหวาน